ไอเดียขยับได้ เรียนรู้ผ่านภาพวาดมหัศจรรย์ เคยคิดไหม ถ้าภาพวาดสัตว์สุดน่ารักของเราขยับได้จริง ๆ น่าจะเหมาะกับทั้งครู นักเรียน หรือสายครีเอเตอร์น้อยๆ ที่อยากให้ภาพวาดมีชีวิต ขั้นตอนแรก เปิดแอป hailouai แล้วเลือกเมนู Image to Video กดเลือก Click to Upload Image จากนั้นเลือกรูปภาพที่ต้องการ จะเป็นภาพวาดที่ถ่ายมา หรือเป็นภาพที่วาดจากแอปต่างๆ เพียงเตรียมรูปภาพให้มีพื้นหลังเป็นสีขาวเท่านั้น ขั้นตอนต่อไปใส่พรอมต์ในช่องด้านล่าง ว่าอยากให้ตัวละครทำท่าทางแบบไหน มีลักษณะอย่างไร หรือมีอย่างอื่นที่ต้องการเพิ่มเข้ามาในเฟรม เมื่อป้อนพรอมต์เสร็จแล้ว ให้กดปุ่มด้านล่างที่เป็นจำนวนโทเค็นเพื่อ generate ตัวละครตามที่ต้องการ รอสักครู่ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะขึ้นภาพตัวอย่างมาให้เราคลิกเลือก เพื่อดูผลลัพธ์ที่ได้ หากต้องการดาวน์โหลดมาใช้ ให้คลิกเลือกไอคอนดาวน์โหลดด้านขวา เคล็ดลับพิเศษ ภาพวาดควรไม่ซับซ้อนเกินไป หู แขน ขา แยกชัดเจน เพื่อให้ AI แยกชิ้นส่วนได้ดี ขนาดภาพ 1 ต่อ 1 หรือ 4 ต่อ 5 จะพอดีกับเฟรม ถ้าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ